สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่บทของ D P Coloring นะครับ จากครั้งที่แล้วเราทราบว่า D P Coloring คืออะไร และทำไมมันจึงเป็น Coloring ที่ครอบครอบคลุม List Coloring นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูผลเกี่ยวกับ D P Coloring เนื่องจากว่าจากบทของ List Coloring นะครับ เราทราบว่า planar graph บางตัวนะครับ ไม่มีคุณคุณสมบัติ สี่ choosable นะครับ ถ้ามันไม่มีคุณสมบัติ สี่ choosable มันก็จะได้ว่ามันถ้าไม่มีคุณสมบัติ สี่ choosable มันจะไม่มีคุณสมบัติ D P สี่ colorable เช่นเดียวเดียวกันนะครับ เพราะว่า list นี่เป็นขนาด list ขนาด สี่ นะครับ มี matching ในลักษณะธรรมดามันยังระบายไม่ได้ ไอ้ D P อ่ะหยิบตัวอย่างจาก list ตัวนั้นมานะครับ มันก็ระบายไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้เป็นเหตุผลเหมือนกับใน list coloring ที่ว่าก็เลยจะมีการศึกษาว่า planar graph นะครับ เมื่อไหร่ที่มันมีคุณสมบัติ มีเป็น D P four colorable บ้างนะครับ หรือ D P three colorable บ้างนะครับ ก็ตัวนี้ผมอาจจะพูดอังกฤษปนไทยนะครับ ก็ขอขอโทษด้วยนะครับ ก็ก็พยายามทำความเข้าใจจากเนื้อความนะครับ สิ่งที่เงื่อนไขธรรมดาที่สุดที่เขาเริ่มต้นศึกษาก็จะดูว่าถ้า planar graph นะครับ มันไม่มี ซี เค นะครับ ก็คือ cycle ที่มี K จุดนี่ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มี ซี สาม ไม่มี ซี ห้า หรือไม่มี ซี หก นะครับ เราจะได้ว่า planar graph ของเรามันจะมีคุณสมบัติ สาม degenerate นะครับ มันก็จากทฤษฎีบทนี้ก็เลยจะได้ว่าเป็น D P four colorable และในขณะเดียวกันเราทราบจากบทของ planar graph ว่า กราฟ planar graph ที่ไม่มี ซี สี่ อ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ สาม degenerate ก็ได้นะครับ ดังนั้นการพิสูจน์สำหรับกราฟที่ไม่มี ซี สี่ นะครับ มันก็จะมาผ่าน degenerate ไม่ได้นะครับ paper แรก ๆ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง D P อ่าคุณสมบัติของ planar graph ที่มีที่เป็น D P four colorable นะครับ ก็จะเป็น paper ของ คิม กับยูนะครับ จริงๆก็จะมีคิมกับโอซากินะครับ คิมคนนี้คือคิมซกจินนะครับ เป็นเพื่อนของผมอันอันนี้คนเดียวกันที่อ่าก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควร นะครับ คราวนี้นะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้ เขา ผลของเขานะครับ แรงกว่า การการที่ planar graph ที่ไม่มี ซี สี่ จะมีคุณสมบัติ ดี พี สี่ colorable นะครับ ตัวนี้คือพิสูจน์ ผล ที่แรงแรงกว่านะครับ คือบอกว่าถ้า planar graph นะครับ ไม่มี ซี สาม ประชิดกับ ซี สี่ แล้ว ก็จะมีคุณสมบัติ ดี พี โฟร์ color ดี พี สี่ colorable นะครับ เนื่องจากจากว่า ไอ้เงื่อนเงื่อนไขว่าไม่มี ซี สี่ นะครับ มันก็จะทำให้ไม่มี ซี สาม ประชิดกับ ซี สี่ อยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ตัวตัวนี้อนุญาตให้มี ซี สี่ ได้ด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่าขอไม่ให้มันประชิดกับ ซี สาม ก็จะมีคุณสมบัติ ดี พี สี่ colorable ตัวนี้ก็จะเป็นผลนะครับ เป็นอ่าเป็นการพิพิสูจน์ของ คิมและยูนะครับ ว่าทำไม planar graph ที่ไม่มี ซี สาม ประชิดกับ ซี สี่ จะมีคุณสมบัติ ดี พี โฟร์ colorable ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการต่อยอดนะครับ มาจากแนวความคิดนะครับ ถ้า ถ้าเราได้ดูคลิปเกี่ยวกับ partition นะครับ อันนี้แนวคิด แรกเริ่มในการเข้า เข้าหาปัญหานี้จะคล้ายกับตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ตัวในการพิสูจน์นะครับ มันก็มีลักษณะเหมือนกับ list coloring แต่ว่าภาษาที่ที่ใช้จะแตกต่างออกไปเท่านั้นนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วในการพิสูจน์เกี่ยวกับ ดี พี coloring นี่มันมี มันอาจจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกับ list coloring นะครับ มันก็จะต้องมีการ ขยายการพิสูจน์ต่อเพียงแต่ว่าการพิสูจน์นี้นะครับจะแตกต่างแค่ภาษานะครับ แต่ว่าผมก็จะจะแนะไอเดียคร่าวๆนะครับ แล้วเราก็ลองไปเทียบกับวิธีการเขียนเอานะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ เราก็จะ เป็นการพิสูจน์ เริ่มต้นแบบมาตรฐานมากก็คือว่าให้ G เป็น minimal counter example นะครับ ก็คือเป็นกราฟ ที่ ไม่มี ซี สาม ประชิดกับ ซี สี่ นะครับ แต่ไม่มีคุณสมบัติ ดี พี สี่ colorable แต่ทุก subgraph นะครับ ทุก subgraph ของมันที่ไม่ใช่ตัวมันเองมีคุณสมคุณสมบัติ ดี พี โฟร์ colorable ตอนแรกก็เริ่มในกรณีที่นะครับอขออภัยเขาจะพิสูจน์ว่าก่อนอื่นนะครับไอ้ counter example minimum counter example นี้ degree ต่ำสุดจะต้องมากกว่าเท่ากับสี่นะครับ สมมุติว่ามี degree นะครับ จุดที่ degree น้อยกว่าเท่ากับสามเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามีจุดที่ degree น้อยกว่าเท่ากับสามนะครับ เราตัดจุด V ออกนะครับ ตัดจุด V ออก เสร็จแล้วตัวนี้ ตัวตัวนี้พอเรามี cover นะครับที่ list ที่สอดคล้องคือขนาดสี่นะครับ สามารถระบายได้ ตัวนี้เอาจุดนี้กลับมาก็สามารถระบายได้ เพราะอะไรครับ สีที่มันใช้ไม่ได้นะนะครับ ก็คือขัดแย้งกับสีที่จุด จุดที่เป็น neighbor ของมันจะมีอย่างมากแค่สามแต่ list ตัวนี้นะครับ มีสี่นะครับ ดังนั้นตัวนี้สามารถใช้ได้ ซึ่งเทคนิคก็คล้ายๆกันเพียงเพียงแต่แต่ว่าตัวตัวนี้เนาะอาจอาจเป็นหนึ่งนะครับ สีเป็นหนึ่งตัวนี้ตัวที่จะไม่ใช้นะครับ อาจจะไม่ไม่ถูกตัดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งในนี้อาจจะไม่ได้เชื่อมกับอันนี้มันอาจจะเชื่อมกับสองก็ตัดสอง สองแทน แต่ยังไงก็ตาม list ตัวนี้นะครับ สมาชิกที่ถูกตัดออกนะครับ จาก matching นี่มีไม่เกินสามนะครับ แต่ list มีขนาดสี่จึงสามารถระบายได้ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพอนะครับ พอเราได้ตัวนี้นะครับ ว่ามันมากกว่าเท่ากับสี่นะครับ มันก็จะมี configuration อันนี้ก็คือใช้การพิสูจน์เหมือนกับเรื่องใน partition นะครับนะครับ ตัวตัวนี้ก็จะบอกว่านะครับจาก corollary สี่จุดสองจุดสาม ลองดูนะนะครับ มันก็จะมี configuration ในลักษณะนี้นะครับ มี ซี สาม ประชิดกับ ซี ห้า ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลบ ลบจุดพวกนี้ออก จุดพวกนี้ออกนะ นะครับ กราฟข้างนอกนี่สามารถระบาย คือมี cover มีมีอะไรนี่ ถ้ามี list ขนาด สี่ สามารถระบายได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้เราเราจะระบายจุดพวกนี้กลับไปในในกราฟนะครับ ตัวตัวนี้แต่เดิมมันมี list ขนาด สี่ แต่ว่ามันมีเส้นไปข้างนอกอยู่หนึ่งนะครับ แล้วเราเคยเคยบอกแล้วว่ามันมีเส้นไปข้างในไม่ได้ ถ้าเรามีคุณสมบัติว่า ซี สาม ไม่ประชิดกับ C C สี่ นะครับ เส้นมันมันจะออกไปข้างนอกเท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับ ตัวนี้ list แต่เดิมขนาด สาม residual list ใช้ศัพท์เดียวเดียวกันได้ ก็ก็จะเป็น สาม ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง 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 สาม สอง หรือน้อยกว่านั้นนะครับไอ้โทษหรือมากกว่านั้นนะครับ แต่แต่ว่าสมมุติว่ามากมากกว่านั้นนะครับ เขาก็ตัดออกให้เหลือเท่านั้นได้นะครับ ในหนังสือนะครับเขียนแบบอ่าเขียนแบบเขียนแบบใน paper คือตัวนี้มีกรณีเป็น สาม ได้นะครับ มีกรณีเป็น สาม ขึ้นขึ้นไปไปได้ ซึ่งจริงๆเป็นกรณีที่ไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะนะครับ สมมุติว่าถ้ามันมี สาม หรือ สี่ สี่สีใน residual list นะนะครับ เราหั่นหั่นทิ้งเลยนะครับ ให้เหลือ สอง นะครับ ขนาดเหลือเหลือ สอง ตัวนั้นเรายังระบายได้แสดงว่า list ที่เป็น superset ของมันนะครับ ก็ก็ต้องเลือกสีที่ระบายได้สินะครับ ตัวนี้การพิสูจน์นะครับ แนวคิดก็จะคล้ายเดิมนะครับ ก็คือว่าเราเลือกนะครับ ตัวนี้มันมีสองเนาะ อันนี้มันมีมีสาม เราเลือกสีจากในใน list นี้นะครับ ที่ไม่ขัดกับ ตัวนี้มันมีมีสามตัวนี้มีสองนะเนาะถ้าเป็น cover นะครับ ถ้าตัวนี้เป็น cover มีสองตัวนี้มีสามถ้ามัน ถ้ามันจะขัดกัน มันมีตัวขัด มีสีที่ถูกขัดจาก list ในในนี้อย่างมากแค่สองนะนะครับ ดังนั้นเราจะเลือกสีที่ไม่ขัดกับ list ในในนี้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บ residual list ตัวนี้ก็ยังเป็นสองเพราะว่าเราเลือกสีในลักษณะที่ไม่ขัด ตัวนี้นะครับ residual list ก็จะเหลือหนึ่งละนะครับ เหลือหนึ่งเลือกเลือกได้ พอระบายตรงนี้เสร็จ residual list ตัวนี้เหลือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหลือหนึ่ง ตัวนี้นะครับ จากเดิมเป็น สาม มี neighbor ของมันที่ถูกให้สีเพิ่มเพิ่มขึ้นสองนะครับ ก็เหลือ หนึ่งให้ให้ได้ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เหลือ สอง พอตัวนี้ถูกให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหลืออย่างน้อยหนึ่งนะครับ ก็สามารถให้ได้นะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างพื้นฐานในการพิสูจน์ที่สุดนะครับสำหรับ D P Colorable ที่ผมทราบมานะครับ ก็สำหรับในการศึกษาเกี่ยวกับ D P Coloring ในระดับที่ลึกลึกขึ้น อันนี้ก็แนะนำให้ไปต้องไปค้นคว้าจาก paper เองนะครับ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหลายๆส่วนเลยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับ list coloring เพียงแต่ภาษามันใช้ต่างกันออกไปนะครับ ก็จะสิ้นสุดเกี่ยวกับ D P Coloring นะครับ ในบทนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะจบเร็วเร็วหน่อย เพราะว่าจริงๆ แล้วมันมีหลายอย่างที่คล้ายกับ list coloring ซึ่งผมบอกแล้วว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการศึกษาเรื่องเรื่องนี้นะครับ ก็ก็คือเราอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ list coloring ให้ดีนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะต่อยอดกับ D P coloring ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราก็ควรจะไปเจาะ paper แต่ละ paper ไปเลยว่าเราสนใจเกี่ยวกับ D P coloring เรื่องไหนนะครับ ดังนั้นผมก็จะปูพื้นฐานเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะรวบรวบสองบทเลยก็คือเกี่ยวกับ Relax D P Coloring นะครับ แล้วก็ Generalization ของ D P Coloring ตัวนี้จะแนะนำจุดกำเนิดของแนวคิดของมันนะครับ ซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นของการศึกษาตรงนี้นะครับ จริงๆก็อาจอาจจะมีคนคิดใกล้ใกล้เคียงกันเพียงเพียงแต่ว่าที่นี่มีการตีพิมพ์ก่อนนะครับ เราก็จะได้เห็นเห็นว่าเฮ้ยอ่าเราเองนะครับเราเราสามารถที่จะคิดค้นอะไรใหม่ ๆ ได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นที่ที่จะต้องไปตามเขาสมดนะครับ ก็พบกันในคลิปหน้าซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ